เป็นวันพระเป็นวันอุโบสถ ของอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งมีมาทุกยุคทุกสมัย ทุกพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ มาตรัสรู้ในโลก ก็ทรงแสดงข้อวัดปฏิบัติ เหล่านี้ไว้เหมือนกัน แม้แต่เทวดาก็ยัง ถือวัน8 ค่ำวัน15 ค่ำ เป็นวัน ไหว้พระเกศแก้วจุลมณีเจดีย์ ถึงวันเช่นนี้มาพวกเทวดาก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนอันเป็นทิพย์ พร้อมใจกันมาแต่สวรรค์6 ชั้นนู่น มารวมกัน แต่เทวดาไหว้นะเพราะว่าเดินเวียนประทักขิณ3 รอบ แล้วก็จุดธูปเทียนบูชา แล้วก็กราบ เพราะพระเจดีย์นั้นเป็นที่บรรจุ พระ เขี้ยวแก้ว ของพระพุทธเจ้า แล้วก็บรรจุ เครื่องทรง ของพระองค์ตอนที่พระองค์เสด็จออกบวช ได้แต่งตัวเต็มยศ เสด็จออกไปบวช เมื่อคติการะมหาพรหม นำผ้าไกรจีวร กับบาตรมาถวาย แล้วพระองค์ก็จึงได้เปลื้อง เครื่องทรงของกษัตริย์นั้นออก แล้วก็นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสอันนี้แทน อธิษฐานเพศบรรพชิตด้วยพระองค์เอง ในขณะนั้นไม่มีใคร เป็นอุปัชฌาย์อาจารย์บวชให้พระองค์ แล้วเมื่อพระองค์ นุ่งห่มผ้า กาสาวพัสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เก็บ เครื่องทรงของกษัตริย์นั้นรวมๆกันเข้า แล้วก็อธิษฐาน การออกบวชครั้งนี้ไม่ได้มุ่งหวัง ความสุขอื่นใดในโลกอันนี้ มุ่งหวังให้ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ถ้าหากว่า ข้าพเจ้าจะได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ในการออกบวชครั้งนี้ก็ขอให้ เครื่องทรงอันนี้อย่าได้ตกลงมา สู่พื้นดินให้ลอยอยู่บนอากาศ อธิษฐานแล้วก็โยนขึ้นไป เครื่องทรงเหล่านั้นก็ลอยอยู่บนอากาศ ไม่ตกลงมา พญาอินทาธิราชจึงได้ เสด็จลงมารับเอา เครื่องทรงอันนั้นอัญเชิญ ขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้ไปสร้างพระ เจดีย์ ประดิษฐานไว้ ตอนพระเขี้ยวแก้วนี่ พญาอินทร์มาเอาจากโทนพราหมณ์ ไปตอนที่ถวายพระเพลิง พระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ เสร็จแล้วนั่นนะ มาแบ่งพระบรมธาตุให้ เมืองต่างๆที่ ยก ขบวนกันมาขอ ส่วนโทนพราหมณ์นั่นนะ ก็นึกคิดในใจว่าเราจะเอาพระเขี้ยวแก้วอันนี้ ไว้สักการะบูชา ก็เก็บเอายัดใส่ไว้มวยผมโดยไม่ใครรู้เห็นเลย พญาอินทร์พิจารณาดูว่า พระเขี้ยวแก้วนี่ มันสมควรแต่จะมาอยู่สวรรค์ สมควรแต่ที่เป็นที่เทวดา ทั้งหลายกราบไหว้สักการะบูชา ไม่สมควรแก่บุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง จะเอาไปสักการะบูชาด้วยตนเอง พญาอินทร์ได้ดำริอย่างนี้แล้ว ก็จึงลงมา เอาพระเขี้ยวแก้วอันนั้นไป ประดิษฐานไว้ในพระเกศแก้วจุลมาณีเจดีย์ กับพระเกศาธาตุของพระองค์ ก็อธิษฐานพร้อมกันกับเครื่องทรง ตกลงว่าพระเกศแก้วจุลมณีเจดีย์นั้น มีเครื่องทรง กับพระเกศา กับพระเขี้ยวแก้ว ที่ประดิษฐานอยู่ในพระเจดีย์นั้น พวกเทวดา ก็ได้ถือเอา พระเจดีย์นั่นแหละ เป็นปูชนียสถาน เป็นที่กราบที่ไหว้ ที่สักการะบูชา เข้าใจว่า คงจะไม่ทั้งหมดหรอกเทวดา มาไหว้พระเกศแก้วจุลมณีเจดีย์ เพราะพวกที่ ไม่นับถือพระพุทธเจ้าแต่เขามีศีล อย่างนี้เขาก็ไปสวรรค์ได้เหมือนกันนะ เขามีศีลเนาะ เขาไม่ทำบาป เขาก็ไปสวรรค์ มันก็เหมือนอย่างคนที่ อยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละ บางคนไม่เข้าวัดหรอกแต่ว่าเขาจำศีล เขาไม่ทำบาปอย่างนี้ก็มี มันมีหลายประเภทคนเราในโลกอันนี้นะเป็นอย่างนั้น ทีนี้สำหรับ ผู้ที่ตั้งแต่เป็นมนุษย์อยู่นี่ ได้มีศรัทธาเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัย อย่างแรงกล้า ได้อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยการบำรุงด้วยศาสนวัตถุด้วยศาสนธรรม ไปจนเต็มความสามารถของตน แล้วเมื่อหมดอายุสังขารแล้ว ก็จึงได้ไปเกิดสวรรค์ ก็คนเหล่านี้แหละไปเป็นเทวดา แล้วไปไหว้พระเกศแก้วจุลมณีเจดีย์ เทวดาก็มีสถานที่กราบที่ไหว้ แต่ว่า ไม่มีผู้แสดงธรรม ให้ฟังอย่าง กว้างขวาง หรือว่าไม่มี ทักขิเนยบุคคล เหมือนอย่างมนุษย์โลกเรา หรือไม่มีเนื้อนาบุญเหมือนอย่างมนุษย์โลกเรา ส่วนมนุษย์โลกนี่มีพระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้บวชตาม พระองค์ ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา ละชั่วทำดี ชำระกายวาจาใจของตนให้บริสุทธิ์ จากบาปโทษมลทิน อันนี้สำหรับผู้ต้องการบุญกุศล ก็จึงได้ทำบุญถวายทานแด่พระสงฆ์ ในพระพุทธศาสนานี้ เขาคงหมายเอาชาวพุทธนี่แหละ บุคคลที่ไม่เป็นชาวพุทธเขาก็ไปทำบุญในศาสนาของเขา เป็นธรรมดา นี่เพราะฉะนั้นวันนี้จึงชื่อว่าเป็นวันสำคัญ วันหนึ่งในทางพุทธศาสนา แม้แต่เทวดาก็ยังพากันมา เคารพนบไหว้ พระเกศแก้วจุลมณีเจดีย์ อันเป็นปูชนียสถาน เป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลก ทีนี้พวกเรา ได้มีวัดวาอารามมีโบสถ์วิหารพระเจดีย์ มีรูปพระพุทธเจ้า เป็นปูชนียวัตถุ ที่เรากราบไหว้เคารพสักการะบูชา อยู่ แทนองค์พระพุทธเจ้า แต่ถ้าผู้ที่มีโอกาส ก็ได้ชักชวนกันไปประเทศอินเดีย ไปกราบไปไหว้ปูชนียสถานต่างๆในประเทศอินเดีย มันก็ไปได้เป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นเอง เพราะค่าพาหนะมันแพงมาก สำหรับผู้ที่เข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้ง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปถึงประเทศอินเดียก็ได้ เราปฏิบัติธรรมนี่ รู้ธรรมเห็นธรรมภายในจิตใจนี่ ก็เท่ากับว่าเห็นพระพุทธเจ้า เราเคารพต่อพระธรรมนี่ ก็เท่ากับว่าเราเคารพต่อพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ เพราะว่าธรรมะนี่เป็น เครื่องทำบุคคลให้ บริสุทธิ์ผุดผ่องได้ พ้นทุกข์พ้นภัยไปได้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้แจ้งในพระธรรม พระสงฆ์สาวกของพระองค์ ก็มาบรรลุมรรคผล รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมของจริง ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้นี้ นั่น อุปมาเหมือนอย่างบ่อน้ำ ที่มีบุคคลผู้หนึ่งหรือว่าหลายคน ขุดเจาะลงไป จนถึงสายน้ำใหญ่ น้ำก็ออกมามากทีเดียวในบ่อนั้น บัดนี้คนทั้งหลายก็พลังไหลกันไปตักเอามาบริโภคใช้สอย ตักไปแล้วมันก็ออกมาเหมือนเดิม เพราะมันไปถูกทางสายน้ำ น้ำนี่มันไปเป็นสายในพื้นดินนี่นะ มัน ซึมไป เป็นทางเป็นทางไป ไม่ใช่ว่ามันไปเลออยู่หมดทั้งใต้แผ่นดินนี่ไม่ใช่ นั่นแหละเมื่อ ขุดลงไปยังว่าบ่อใดถ้าไปถูกสายน้ำใหญ่แล้วไม่แห้งเลย ถ้าบางบ่อขุดลงไป ไม่ถูกสายน้ำใหญ่ถูกสายน้ำน้อยเพียงแต่น้ำซึม เช่นนี้ก็ไม่พอใช้เลย มันเป็นงั้น อันพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เปรียบเหมือนอย่างน้ำในบ่อนั่นเองนะ ใครจะปฏิบัติศึกษาเล่าเรียน จำเอาได้ มากละมายเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน อันพระธรรมคำสอนนั้นก็ไม่หมดไม่สิ้น ผู้ใดรับเอาไปปฏิบัติตาม ผู้นั้นก็เห็นผลด้วยตนเองถ้าปฏิบัติให้ถูกทาง ก็ได้ความสุขความเย็นใจ เห็นแจ้งประจักษ์ด้วยตนเอง ไม่ใช่จะให้ผู้อื่นพยากรณ์ให้ว่า ท่านปฏิบัติแล้วได้ผลดีอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่ตนเองยังมองไม่เห็นผลแห่งการปฏิบัติ อย่างนี้นี่ใช้ไม่ได้ เราปฏิบัติลงไป ให้มันเห็นด้วยปัญญาของเราเอง ว่าการเราปฏิบัติตามพระธรรมนี่ เราได้ความสงบจิตใจเราได้ความสบายใจ เราละบาปได้ เราบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดมีขึ้นในตนได้ เหตุนั้นจิตของเราจึงเบิกบานผ่องใส เพราะบาปมันระงับไป นี่ก็รู้ก็เห็นอยู่ในใจตัวเองนั่นแหละ ตนละบาปได้ก็รู้แจ้งในใจตัวเองอย่างนี้นะ ตนสั่งสมบุญกุศลให้เกิดมีขึ้นในใจของตน ตนก็รู้แจ้ง ในขณะใดที่ตน ภาวนาโน้มสติเข้าไป ประคองจิตเพ่ง จิตอยู่เป็นอารมณ์อยู่อย่างนั้น เมื่อจิตมันละอารมณ์ต่างๆภายนอกได้หมด มันก็รวมลงเป็นหนึ่ง อาศัยสตินั่นแหละ ควบคุมจิตอยู่ไม่ให้จิตมันพลิกไปทางอื่น นี่ จิตนี่นะ ที่มันไม่รวมลงได้ ก็เพราะมันยึดอารมณ์มาในหนึ่งอยู่ อารมณ์นั้นผลักดันจิตให้ฟูอยู่ ไม่ให้มันรวมลงไปสู่ที่เดิมของมัน มันเป็นอย่างนั้นจิตใจที่มันไม่สงบนั่นนะ ให้เข้าใจ ดังนั้นเราจึงต้องอาศัยการเพ่ง จิตข่มจิตลงไว้ อย่าให้มันฟูไปตามอารมณ์ต่างๆ เมื่อสติมันเข้มแข็งสามารถข่มจิตไปได้ กิเลสมันไม่มีอำนาจจะผลักดันจิตใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปได้ มันก็อ่อนกำลังลง ในที่สุดมันก็ระงับไป พออารมณ์ต่างๆมันระงับจากจิตใจลงไปหมด ใจนี่มันก็รวมลงเองมันเลยนี่โดยไม่ต้องได้ข่มแล้ววันนี้ มันรวมลงเองมัน บางคราวมันก็จิตมันรวมลงเหมือนกับเคลิ้มหลับไปนี่แหละ แต่ไม่ใช่หลับนะ คือว่ามันลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ไปแล้วมันกลับไปรู้ตัวขึ้นในภายหลังบัดนี้ รู้จิตนั่นแหละ รู้จิตว่าจิตนี่ ปราศจากอารมณ์ต่างๆแล้ว จิตตั้งมั่นอยู่ด้วยดี อิ่มอยู่ด้วย ความสงบ ไม่อยากคิดไม่อยากนึกไปทางไหนแล้วบัดนี้ เพราะว่าการใช้ความคิดมากเป็นทุกข์ มันเห็นมันรู้มันเทียบกันได้ การหยุดคิดนั้นมันมีความสุขมาก มันก็เห็นผลขึ้นมาด้วยตนเองอย่างนี้เรื่องมันนะ ฉะนั้นทุกคนได้ภาวนาให้มันเห็นผลอย่างว่า อย่าให้ ภาวนาไปโดยไม่รู้เรื่อง ว่าจิตมันรวมลงก็ไม่รู้อย่างนี้ จิตไม่รวมก็ไม่รู้ มันใช้ไม่ได้แบบนั้นนะ เมื่อจิตมันไม่รวมลงไม่สงบลงก็รู้อย่างนี้นะ มันรู้ได้ยังไง รู้ได้ว่าจิตมันฟูอยู่นั่นแหละมันไปรับแต่อารมณ์หยาบๆอยู่ มันคอยแต่จะคิดส่งไปข้างนอกอยู่ นั่นแหละเรียกว่าจิตมันไม่รวมลง เราก็เพ่งจิตอันนั้นแหละเรื่อยไป วันนี้อาศัยสติ กับกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าก็รู้ว่าจิตตั้งอยู่ตรงนั้น หายใจออกก็รู้ว่าจิตตั้งอยู่ไม่ได้คิดไปไหน นี่เราทำอยู่อย่างนี้ นานเข้านานเข้าสติมันแก่กล้าเข้าไป มันไม่ยอมให้จิตคิดฟุ้งซ่านไปทางอื่น แล้วอย่างนี้ จิตมันก็คลายอารมณ์ต่างๆที่มันยึดถือไว้ออกไป ทีนี้เมื่อมันคลายอารมณ์นั้นออกไปมันรู้สึกมันเบานะ มันเบามันปลอดโปร่ง เมื่อเป็นเช่นนี้มันถึงได้รวมลงเป็นหนึ่งอยู่ได้ โดยลำพัง เพราะมันไม่มีการยึดถือสิ่งใดๆทั้งหมด มันจึงรวมอยู่ได้โดยลำพัง ถ้ามันมียึดอารมณ์อะไรอันหนึ่งไว้ ในใจแล้วมันรวมอยู่นานไม่ได้เลย อารมณ์นั่นแหละปั่นจิตให้คิดไป มันเป็นอย่างนั้น ก็ไม่นอกเหนือไปจากเรื่องน่ารักเรื่องน่าชังน่าเกลียด น่ากลัว เรื่องน่าเศร้าโศกเสียใจ ก็เรื่องเหล่านี้แหละ ที่ใจมันยึดเอาไว้อย่างใดอย่างหนึ่ง มันทำปั่นจิตให้คิดฟุ้งไป ไม่หยุดยั้งนะ เรื่องความผิดหวังอย่างนี้นะ ทำอะไรแล้วไม่ได้สมหวัง ก็เก็บเอามาคิดอยู่นั่นแหละมาวิจารณ์อยู่นั่นนะ วิจารณ์ไปเท่าไรยิ่งกลุ้มใจไปเท่านั้น ไม่มีอุบายที่จะสอนใจให้ละ เมื่อเรา ภาวนา เข้าไปอย่างนี้แล้วเราก็มันก็ต้องมีอุบายสอนใจ ไอ้สิ่งที่มันผิดหวังนะมันก็ผิดมาแล้วมันล่วงมาแล้ว เราจะคิดยังไงยังไงมันก็ไม่สมหวัง เหมือนอย่างที่ตั้งใจไว้ อย่าเป็นคิดอย่าคิดไปเลยเสียดีกว่า คิดแล้วก็เป็นทุกข์เปล่าๆไม่เป็นไปตามใจหวัง ก็ต้องเตือนตนเข้าไปอย่างนั้น เมื่อจิตมันได้รับคำตักเตือนอย่างนั้นแล้วมันก็รู้ตัว จริงนะ เพราะว่า ความสมหวังหรือผิดหวังที่ล่วงมาแล้วนั้น มันก็ล่วงมาหมดแล้ว เราจะทำยังไงให้มันได้สมหวัง ตามที่คิดไว้นั้นก็ไม่ได้เพราะมันล่วงเลยมาแล้ว มีแต่มาตั้งต้นใหม่เท่านั้นแหละ ฝึกใจนี้ให้สงบให้ตั้งมั่นลงไป แล้วทำ กุศลคุณงามความดีไป หรือว่าผู้มีหน้าที่ทำมาหาเลี้ยงชีพ ก็ตั้งใจทำไปด้วยใจที่ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ อย่าไปยึดเอาอารมณ์ที่น่าเสียใจดีใจต่างๆมาไว้ ถ้าว่ายินดีก็ให้ยินดีในบุญในกุศลในความดีที่ตนทำ หรือยินดีอยู่ในคุณพระรัตนตรัยนั้น ให้ใจมันตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณเหล่านั้น แล้วเราทำมาหาเลี้ยงชีพไปทำการทำงานไป มันก็ไม่เสียหายอะไรนะ ขอให้เข้าใจตามนี้กันก็แล้วกันนะ ไอ้ความมุ่งหมายนะ ความมุ่งหมายแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ดังที่ในมรรคมีองค์8ประการนะลองพิสูจน์ดูสิ พระองค์ไม่ได้ห้ามไม่ให้คน ไม่ได้ห้ามไม่ให้คนทำงาน ดังที่แสดงในองค์มรรค สัมมากัมมันโต การทำการงานชอบนี่ แสดงว่า ผู้ที่ปฏิบัติธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ก็ทำการทำงานเลี้ยงชีพตามเดิมนั่นแหละ ใครมีอาชีพอย่างไรก็ทำไป แต่ว่าให้เลือกทำแต่ การงานที่ปราศจากโทษเท่านั้นเองนะ การงานอะไรมันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรแล้ว ก็เว้นนะไม่ทำมัน เราเลือกทำแต่การงานที่มันไม่เป็นบาปเป็นโทษนั้น นี่ความหมายของคำสอนของพระพุทธเจ้าในองค์มรรคนี่นะ ให้ทำอย่างนั้น เช่นวาจาก็เหมือนกันนะ เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมแล้วไม่ใช่ว่าไม่ ห้ามไม่ให้พูดอะไรต่ออะไร จึงชื่อว่าปฏิบัติธรรมไม่ใช่อย่างนั้น ให้พูดแต่ว่าพูดอยู่ในหลัก แห่งความดี หลักที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พูด เช่น พูดแต่คำจริงไม่พูดคำเท็จอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้คนอื่นแตกสามัคคีกัน พูดแต่ความสมานไมตรีจิตมิตรภาพ คือ เช่นอย่างว่าคนเขาทะเลาะกันเนี่ย หากว่าเรามีหน้าที่ที่จะไปไกลเกลี่ยเขา ให้เขาเลิกแล้วกันไปให้เขาปองดองสามัคคีกัน เรามีความสามารถ เราก็พูดกับเขาไป พูดให้เขา อโหสิกรรมให้แก่กันและกันไปเลย อย่างนี้นะ ถ้าเราพูดได้อย่างนั้น เขาเลิกแล้วแก่กันไปไม่ทะเลาะวิวาทกัน สามัคคีปองดองกันผู้พูดก็ได้บุญได้กุศล เนี่ยเป็นอย่างนั้น ตรงกันข้ามถ้าไปยุให้เขาทะเลาะกันไป ไปเข้าข้างใดคนหนึ่ง ก็ได้บาปบัดนี้ตรงกันข้ามเลย มันเป็นอย่างนั้น พูดแต่คำอ่อนหวานไม่พูดคำหยาบคายต่อกันและกัน คำใดที่เป็นคำอ่อนหวาน เราก็รู้กันทั้งนั้นแหละเกิดมาในโลกอันนี้นะ คำใดเป็นคำหยาบก็รู้กัน ก็เพราะฉะนั้นเราก็เลือกพูดแล้ว คำใดเป็นคำอ่อนหวานเราก็พูดคำนั้น คำใดเป็นคำหยาบโลนนะ เช่นด่าพ่อด่าแม่ด่าโคตรด่าวงกัน หรือว่าเปรียบเทียบคนเป็น สุนัขบอก เป็นลิงเป็นข้าง อะไรไปทำนองนั้นนะ นั่นท่านเรียกว่าคำหยาบ อย่าเอามาพูดเลย ผู้ปฏิบัติธรรม ต้องให้เว้น เพราะฉะนั้นแหละ การเลี้ยงชีวิต ก็ให้เลี้ยงแต่ในทางที่ชอบ ชอบด้วยศีลชอบด้วยธรรม ถ้าพิจารณาเห็นว่าการทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างนี้มันผิดศีลผิดธรรม เราก็เว้นนะ ไม่ทำมันแม้ว่ามันจะ รวยได้เงินได้ทองมากก็ไม่เอา เพราะว่ามันเป็นบาปเป็นโทษ มันจะนำทุกข์มาให้ในทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าต่อไป เราหาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริต แม้จะได้น้อยนี้ก็อย่าไปเนื้อน้อยเนื้อตามใจ เมื่อเรามาได้มาน้อยเราก็บริโภคใช้สอยตามน้อยนั่นแหละ เราถือสันตุถีทำมีทำได้ หามาโดยทางสุจริตได้เท่าไหร่ก็ บริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล พูด ไม่มีประโยชน์อะไร บางคนน่ะเข้าหมู่แล้ว ไม่ทราบเรื่องอะไรต่ออะไรหลั่งไหลออกมาโดยไม่มีเหตุมีผล สำคัญว่าตนนั้นพูดเก่ง ให้สังคมเขายกย่องว่าตนนั้นพูดเองพูดเก่ง อย่างนี้ไม่ถูกต้อง พูดอะไร มันต้องหาเหตุหาผล นึกว่าจะเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นก็จึงค่อยพูดไป ถ้ามองไม่เห็นเรื่องที่ควรจะพูด ก็นิ่งเสียเลยดีกว่า ถ้ามองเห็นว่า เวลานี้ควรพูดอย่างนั้น มันจะเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น คิดได้อย่างนี้แล้วก็พูดไป นี่นะพากันเข้าใจฉลาดพูด พูดดีเป็นสีสักมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต พูดชั่วตัวกระตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา อันนี้นับว่า เป็นเรื่องที่น่าคิด คนเราได้ทะเลาะวิวาทกันอยู่ในโลกนี้ก็เพราะพูดจากันนี่แหละ พูดกันไม่ตกลง ไม่เพียงแต่ทะเลาะวิวาทแล้วฆ่ากันตาย มีเยอะแยะเกือบทุกวันเลย เกิดขัดแย้งความคิดความเห็นอะไรกันมา แล้วบางคนก็มีอาวุธอยู่ในตัว พอตกลงอะไรกันไม่ได้ก็ชักอาวุธออกมายิงกันตาย มีอยู่ในมีทมไป เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พากัน คิดกันพิจารณาให้มันดี อย่าให้ กิเลสบาปธรรมเกิดขึ้นในใจของเราผู้ นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ย ถ้ารู้ว่าตนมีบาปมีกรรมอะไรก็เพียรละเว้นไป ด้วย การทำข้อวัดปฏิบัติสามประการนี่แหละ การให้ทานเป็นการกำจัดความโลภความตนี การรักษาศีลเป็นการกำจัดความโกรธความพยาบาท ให้ออกไปจากจิตใจ การฟังธรรมการภาวนา เป็นการกำจัดความหลง ความไม่รู้ต่างๆให้ออกไปจากใจแล้ว ให้เกิดปัญญาความรู้ความฉลาด เห็นแจ้งในบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ตลอดถึงประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน ก็จะสำเร็จได้ด้วยปัญญาญาณอันประเสริฐดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้